ทคนิคเทรด Binary กำไรบวก 7,000 บาท ด้วย Rainbow บวก Wave Volume ใช้เพียงแค่ 2 Indicator นะครับ ก็หาเงินหลักพันได้
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
อันดับแรกนะครับ ให้เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะ ตัว Indicator นะครับ กดขึ้นมาได้เลย มาที่ Moving Average มาเลือกตัว Rainbow Moving Average ตรงนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยครับแล้วก็ใช้ค่า 2 10 Close SMA นะครับ ค่าตามนี้เลย แล้วก็กดใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ มาที่ตัวชี้วัด มาที่ตัว Volume นะครับ ตรงนี้ White Wave Volume ตัวนี้นะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยให้ใช้ค่า ATR นะครับ2 Close Auto นะครับ แล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลย เราก็จะได้ตัว Wave Volume เข้ามาในกราฟนะครับ2 Indicator ในการคัดกรองกัน เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์กันนะครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ให้สังเกตเนาะแท่งเทียนเนี่ย White Wave Volume ต้องเป็นสีเขียวนะครับ วิ่งขึ้นอย่างนี้นะ สีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตแท่งเทียนที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมสีเขียวเหมือนกันนะครับ สีเขียวทั้งคู่ แล้วแท่งเทียนตรงนี้ขึ้นมายืนเหนือเส้นสายรุ้งเห็นไหมที่ตรงนี้เส้นมันพันๆกันเนี่ยนะปกติแท่งเทียนมันอยู่ในเส้นใช่ไหมครับ ตรงนี้มันขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นแล้วนะครับ เราก็จะทำการ follow buy ซื้อขึ้นนั่นเอง เป็นการเทรดซื้อขึ้น follow trend ตามแรงของแท่งเทียนกันนะครับ อย่างตรงนี้ก็พอใช้งานได้นะครับ เพราะว่าแท่งเทียนก่อนหน้ามันอยู่ในตัวของสายรุ้งนะครับเป็นแท่งแล้วเจอแท่งตรงนี้นะครับไอ้ข้างล่างก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เราก็สามารถเปิด buy ซื้อขึ้นที่แท่งถัดไปได้นะครับ แต่การเข้าช่วงต้นเทรนจะมีความแม่นกว่าช่วงปลายเทรนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเงื่อนไขการ sell กันสำหรับเงื่อนไขในการ sell นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ White Wave Volume ต้องเริ่มเป็นสีแดงเห็นไหมครับ ตอน buy เรามองเป็นสีเขียว แต่ตอน sell เราต้องมองเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สังเกตแท่งเทียนตรงนี้นะครับ มีการทะลุนะครับ ทะลุใต้เส้นสายรุ้งลงมาแล้วนะครับ แล้วแท่งถัดมาเราก็เปิดออเดอร์ซื้อลง ออเดอร์นี้ก็ยังไม่ลงซะทีเดียวนะครับ เราก็จะเข้าแท่งถัดไปเป็นการเปิดไม้ 2 ซื้อลงลงมานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ เห็นไหมครับว่าแท่งเทียนเมื่อมันอยู่ใต้เส้นสายรุ้งเนี่ยเทรนหลักๆของมันก็คือจะวิ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดตามเทรนเนี่ยแล้วช่วงตลาดที่กราฟเนี่ยวิ่งเป็นเทรนดีนะวิ่งขึ้นชนแนวต้านวิ่งลงอย่างเงี้ยนะการเทรดเทคนิคนี้นะครับก็จะมีความแม่นยำสูงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปลุยเทรดจริงกันเลยครับโอเคครับสำหรับออเดอร์แรกของเราเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าแท่งเทียนที่แท่งนี้มีการขึ้นไปยืนเหนือตัวเส้นสายรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตรงข้างล่างนี้ก็เห็นไหมเป็นสีเขียวนะครับผมก็เป็นเพิ่งเริ่มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็วิ่งขึ้นมาพักหนึ่งแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็ผมก็มองว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับก็มองว่าตรงนี้มีโอกาสที่แท่งเทียนจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับแล้วก็เข้าเงื่อนไขของเราเราก็จะเปิดออเดอร์ buy นะครับไม่เน้นเข้าราคาเปิดก็สามารถเข้าราคาที่ดีกว่าราคาเปิดได้นะครับเป็นราคาที่รอแท่งเทียนเนี่ยเปิดมาแล้วนะครับแล้วรอแท่งเทียนย่อลงมานะครับเนี่ยเราก็เซตเวลา1นาทีอ่ะแท่งเทียนย่อลงมาเราก็เปิดซื้อขึ้นแบบนี้นะครับเป็นการเข้าที่ดีกว่าราคาเปิดนะครับก็จะเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้น กราฟก็เทลงมานะครับผมผิดจากที่เราคาดการไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะทบไม้ที่2ขึ้นไปนะครับก็ยังมองฝั่ง buy อยู่นะครับโดยสังเกตจากตัว wave volume นะครับมันยังเป็นสีเขียวแท่งที่2อยู่นะครับก็มีโอกาสขึ้นไปได้นะครับเราก็เปิด buy อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คอีกครั้งเนาะว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นการแก้ไม้นะครับว่าตรงนี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัว wave white wave volume เนี่ยมันยังเป็นสีเขียวมันก็ยังมีแรง buy มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้เหลือ 10 กว่าวิสุดท้ายแล้วนะครับจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับมารอลุ้นกันการเทรดของผมเนี่ยก็จะมีการเดินเงินแบบ3ไม้นะครับ รู้สึกว่าไม้2ก็น่าจะ win แล้วนะครับ3 2 1นะครับเรียบร้อยนะครับก็ปิดชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์แรกของเราเนาะเห็นไหมครับสังเกตจากตัว White Wave Volume เนี่ยมันยังเป็นสีเขียวก็กลับขึ้นมาได้จริงๆนะครับก็ชนะไปในออเดอร์แรกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อออเดอร์ถัดไปกันเลยจ้าโอเคครับสำหรับออเดอร์ที่2ของเรานะครับก็อยู่กันที่ EUR USD เหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าตรงนี้เห็นไหมเป็น White Wave Volume เป็นสีเขียวแล้วจังหวะที่แท่งเทียนเนี่ยแท่งนี้นะแท่งเขียวใหญ่ตรงนี้นะครับมันขึ้นไปยืนเหนือตัวสายรุ้งเป็นที่เรียบร้อยนะตรงนี้เห็นไหมเขียวทั้งคู่แล้วขึ้นมายืนเหนือตัวของเส้นสายรุ้งเนี่ยปกติแท่งเทียนมันจะอยู่ในสายรุ้งเนาะแท่งก่อนหน้ามันอยู่ยังไม่โผล่เหนือสายรุ้งนะครับแท่งนี้เราก็โผล่ขึ้นมาแล้วแสดงว่าแท่งนี้มันต้องปิดเป็นเขียวแล้วตรงนี้ราคาเนี่ยย่อลงมาดีกว่าราคาเปิดด้วยนะครับผมก็จะกด buy ซื้อขึ้นก็เซตเวลาเซตเงินให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาลุยเทรดซื้อขึ้นกันก็ตอนนี้ขอปรับเป็นไม้1เนาะผมใส่อยู่ที่ 2,500 นะครับแล้วก็เปิดออเดอร์ buy โอ้จังหวะกราฟโดดขึ้นมาพอดีเลยนะครับสำหรับที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ย ปกติผมเล็งราคาสีแดงไว้เนาะเมื่อกี้กดมามันช้าไปนิดนึงกราฟเด้งขึ้นมาก็เลยติดอยู่ประมาณใกล้เคียงกับราคาเปิดนะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นเขียวสวยเลยนะครับ ก็น่าจะชนะไม่ต้องแก้ไม้กันนะครับสำหรับไม้นี้ 5 วิสุดท้ายครับ 4 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับกับออเดอร์ที่ 2 ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยต่อออเดอร์ที่ 3 กันครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่ 3 ตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่ารูปแบบแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ มันเป็นรูปแบบแท่งเทียนในการกลับตัว มีแท่งแดงเทลงมานะครับ มี doji นะครับ โอกาส 50%ที่กราฟจะกลับตัวขึ้น แล้วมันทำรูปแบบแบบนี้นะครับทำทรงนะที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเทลงมานะครับ มีการย่อนะครับ แล้วก็ลงมา แล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ โดยสังเกตจากตัว wave volume นะครับ ตัวเนี้ย white wave volume ของเราเนี่ยยังเป็นสีเขียวนะครับ แล้วแท่งเนี้ยมันขึ้นมายืนเหนือตัว rainbow ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปเนาะ แล้วรูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่สวยนะครับ ก็มองที่จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกัน ก็ let's go นะครับ ลุยกันเลย ก็รอจังหวะกราฟเปลี่ยนแท่งเนาะ แล้วก็เราก็จะเข้าออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกัน โอ้โห แรง buy มาดีด้วยนะครับ ผมก็เลยกด buy ราคาเปิดมาเลยนะครับ มารอลุ้นกัน โอเคครับ ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้ 2 ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็รอนะครับ ตอนนี้อีก 3 2 1 นะครับ ก็เปิดไม้ 2 ทบขึ้นมานะครับ เป็นไม้แก้ของออเดอร์แรกของเรานะครับ เพราะว่าสังเกตจากตัว White Wave Volume ของเรามันยังเป็นสีเขียวอยู่ แสดงว่าฝั่ง Follow นะ ฝั่งแรง buy เนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นออเดอร์ที่ 2 ตรงนี้กันนะครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็ขึ้นสวยนะครับผม เหลือประมาณ 5 วิแล้วนะครับ ออเดอร์นี้เราก็น่าจะชนะเนาะ3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไปก็ win กันมา 3 ออเดอร์ เห็นไหมครับ รูปแบบแท่งเทียนที่ผมบอกเนี่ย เห็นไหมก็ win กันสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ White Wave Volume ของเรายังคงเป็นสีเขียวนะครับ แล้วตรงนี้แรง buy มาดี วิ่งขึ้นมายืนเหนือตัวของสายรุ้ง รูปแบบแท่งเทียน พอมันเป็นแบบแท่งเห็นไหมเขียวมันกินแดงเงี้ยนะครับ โอกาสที่กราฟเนี่ยแท่งเนี้ยเหมือนกันเนาะ เห็นไหมว่าแท่งถัดมาเนี่ยมันก็เป็นเขียวนะครับ มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วในตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลย แล้วมันเงื่อนไขเนี่ยมันอยู่บน White Wave Volume สีเขียวเหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมก็มองว่า เอ๊ะ มันก็ต้องเป็นเขียวอีกแท่งถัดไปอย่างนี้นะ ผมก็เลยจะเปิด order buy ซื้อขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค รอเปลี่ยนแท่งนะครับ เราก็เปิด buy ซื้อขึ้นมา ก็มันมีตัวอย่างอนาคตที่คาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะ มีตัวอย่างให้ดู อันนี้มันจะวิ่งไปตามอนาคตที่ดูจากประวัติย้อนหลังหรือเปล่านะครับ มารอลุ้นแท่งนี้กัน 5 วิสุดท้ายนะครับ 4 3 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยๆนะครับ กับเทคนิคเทรดตัว Rainbow บวก White Wave Volume เห็นไหมเป็นไปตามประวัติที่เราคาดการณ์เอาไว้เลยนะครับ โอเค ก็ปิด job กัน วันนี้ก็ประมาณ 4 ออเดอร์นี้นะครับผมก็บวกกำไรมาอยู่ที่ 7,778 บาทนะครับ ก็เทรดกันมา 4 ออเดอร์เนาะ เรามาเทรดกันเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ผมมาเริ่มช่วงประมาณบ่าย 3 กว่าๆนะครับ ก็ปิดจบตอนประมาณบ่าย 3:40นะครับ ก็ทำกำไรไปได้ 7,778 บาท สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100%นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรด มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ